สวัสดีครับผมครูสรยุทธ์พันทองนะครับวันนี้จะมาสอนเรื่องการลับดอกสว่านนะครับ แว่นตานิรภัยนะครับเพื่อป้องกันสายตา ของผู้ปฏิบัติงานนะครับ โอเคนะครับ มุมทั่วไปที่ผลิตออกมาจากโรงงานจะเป็นมุมหนึ่งร้อยสิบแปดองศานะครับก็คือข้างละห้าสิบเก้าองศานะครับก็คือการเจียระไนก็คือจะเจียทีละด้านนะครับ นะเจียทีละด้านนะครับ อ่าต่อไปก็จะสาธิตนะครับการ เจียระไนนะครับเครื่องจะมีแท่นวางชิ้นงานนะครับแบบเรียบหรือแบบที่เป็นร่อง นะครับวางสว่านนะครับ แบบนี้นะครับการจับดอกสว่านนะครับ ให้ใช้มือซ้ายนะครับจับไปที่บริเวณด้าน ของด้ามนะครับของด้ามแล้วมือขวาจับไปที่ด้านหน้านะครับ มือ วางไว้ที่ นิ้วทั้งสี่นิ้วแล้วก็นิ้วหัวแม่มือกดไว้นะครับกดไว้ที่ร่อง นะครับ ตอนดันเข้าไปเห็นไหมครับ มือซ้ายต้องต่ำกว่ามือขวาตลอดนะครับ บางครั้งนะครับที่เห็น นักศึกษา เจียผิดมาก็คือบางคนในตอนตอนจะเริ่มเข้าเนี่ยจะเข้าแบบนี้แล้วก็งัดขึ้นแบบนี้นะครับมันจะทำให้ ปลายดอกสว่านนะครับหรือคมดอกสว่านเนี่ยโดนเจียเข้าไปแล้วนะครับมันก็ ทำให้เจียเจียผิดวิธีนะครับนะครับ เริ่มเลยนะครับ เห็นไหมครับ ลูดขึ้นแบบนี้นะครับลูดขึ้นเห็นไหมครับแล้วก็หมุนมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับลูดเบาๆนะครับนะ โอเคนะครับเอา ครับเมื่อ เจียไปได้สักระยะหนึ่งนะครับก็ ให้ตรวจสอบมุมนะครับโดยตั้งใบวัดมุมไปที่ ห้าสิบเก้าองศานะครับนะ ดูจากฝั่งขวานะครับย้อนไป ทิศทางทวนเข็มนาฬิกานะครับนับห้าสิบเก้าองศานะครับ เน้นเลยนะครับ คือศูนย์องศาจากฝั่งขวาหมุนทวนไปฝั่งซ้ายนะครับ นะห้าสิบเก้าองศานะครับ อ่า อ่าที่ขีดตรงนี้นะครับสังเกตนะครับอ่า แล้วก็การเช็คตรวจสอบเห็นไหมครับ เอาด้ามทาบไปที่ลำตัวของดอกสว่านนะครับแล้วก็ค่อยๆลูดลงนะครับให้มัน ได้มุมนะครับอันนี้ก็ โอเคนะครับก็เช็คทั้งสองฝั่งนะครับ อ่า อ่าโดยปกติแล้วก็คือจะเช็คทีละด้านก่อนให้มันได้นะครับให้มันได้ มุมข้างหนึ่งก่อนนะครับแต่ถ้าทำงาน ชำนาญแล้วทำบ่อยๆแล้วนะครับก็จะเจียทีเดียวเลย สองฝั่งนะครับนะทีนี้ ข้อสังเกตนะครับข้อสังเกตนะครับเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่า คมฝั่ง ที่หนึ่ง กับคมที่สองเนี่ยนะครับต้องทำมุมเท่ากันด้วยแล้วก็มีระดับ ความสูงเท่ากันด้วยนะครับต้องดูนะครับต้องดูให้ดีทีนี้ นะ มุมหลบนะบริเวณที่เราเจียก็คือเจียมุมหลบนะครับ เจียมุมหลบนะให้มันเกิดมุมหลบ ถึงจะเป็นการเจียที่ถูกวิธี นะครับนะก็คือผิวขาวๆเนี่ยนะครับ นะจะต้องลาดเอียงไปด้านหลังนะครับประมาณแปดองศา นะครับเจียไปทางนี้นะครับสังเกตนะครับ นะบางคนเจียผิดมานะครับเจียผิดมาก็คือ การ การวางมือไม่ถูกนะครับบางคนเจียแบบนี้นะครับเอามือซ้ายเนี่ยอยู่สูงกว่ามือขวานะครับเจียเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ นะ แบบนี้ผิดนะครับนะมันจะมันจะทำให้คมตัด ที่อยู่ ตรงปลายเนี่ยตรงคมตัดนะมุมจะไม่เกิดมุมลาดเอียงนะครับอาจจะไม่เกิดมุมเอียงไปข้างหลังนะครับ จะสังเกตว่านะครับของครูได้ เชิดปลายนะครับ สูงเกินไปจะทำให้ เกิดมุมหลบมากเกินไปนะครับการทำมุมหลบมากเกินไปก็จะทำให้ คมตัดนี่แหลมเกินไปนะครับความแข็งแรงก็จะน้อยนะครับแต่ถ้า มุม หลบที่ถูกต้องนะครับ ก็จะทำให้ ดอกสว่านมีคมตัดที่แข็งแรงเพิ่มขึ้นนะครับนะครับ นะครับ รูดขึ้นแบบนี้นะครับ รูดขึ้นนะครับ อย่าอย่างนี้นะครับอย่าอย่างนี้ผิดนะครับต้องต้อง มือซ้ายต้องอยู่ต่ำกว่ามือขวาตลอดนะครับ นะครับอ่าช้าๆนะครับอ่าช้าๆนะครับ เห็นไหมครับครูก็จะลูดขึ้นมานะครับตามหน้าหินนะครับ เห็นไหมครับ นะ ถ้าเราลูดยาวมากนะครับเราลูดยาวมากก็จะทำให้ บริเวณด้านหลังถูกเจียเยอะนะครับมันก็ทำให้เอียงมากเหมือนกันนะครับแต่ถ้า ให้มันมีความลาดน้อยๆนะครับปลายก็เชิดน้อยๆแล้วก็ ลูดไม่ต้องลูดเยอะนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ อ่าทีนี้ก็เช็คดูนะครับ อ่าก็เช็คนะครับดูว่าสองฝั่งนี้เท่ากันหรือยังนะครับ ถ้าฝั่งไหนสูงกว่าก็ไปเจียฝั่งนั้นนะครับให้มันเท่ากันนะครับ ถ้า มันไม่เท่ากันจะทำให้ รูที่เราเจาะใหญ่กว่าขนาดของดอกสว่านนะครับ นะรูเจาะสามารถใหญ่กว่าขนาดของดอกสว่านได้นะครับเกิดในกรณี คมตัด ไม่เท่ากันนะครับพูดง่ายๆคือศูนย์ตรงกลางเนี่ยไม่ไม่อยู่ตรงกลางนะครับมันจะทำให้ เกิดการส่ายขณะเจาะนะครับเมื่อเกิดการส่ายก็ทำให้รูใหญ่ขึ้นนะครับ โอเคยัง โอเคนะครับ ครูก็ขออนุญาตนะครับจบการสาธิตเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้า นักศึกษานักเรียนนักศึกษาไม่เข้าใจก็ให้มาสอบถามได้นะ